ความทุกข์ที่สุดในมนุษย์เนี่ยแค่ก้อนกรวด 6-7 ก้อนในฝ่ามือท่านเนี่ย แต่ความทุกข์ในนรกเนี่ยภูเขาหินทั้งลูก ภูเขาหินทั้งลูกกับหินบนฝ่ามือท่านเนี่ยอันไหนมากกว่ากันท่านถามสาวก สาวกบนภูเขาเทียบกันไม่ได้เลย แล้วก้อนหินในฝ่ามือท่านเนี่ย เปรียบเทียบได้กับทุกข์ในมนุษย์แบบไหน พระองค์บอกว่าบุรุษถูกแทงด้วยหอก วันละ300เล่ม เช้า100กลางวัน100เย็น100ตลอดทั้ง100ปี ความทุกข์ขนาดเนี้ยแค่เศษเสี้ยวในนรก ความทุกข์ขนาดนี้คือเท่าก้อนหินบนฝ่ามือท่าน แต่ความทุกข์ในนรกนั้น มากกว่ากี่เท่าโยมทวีคูณไปแล้วกัน นี่คือสิ่งที่ศาสดาบัญญัติไว้ให้เราตระหนัก ว่าอย่าเพลินกับการใช้ชีวิตทางโลก โยมบางคนอาจจะ บอกว่านรกสวรรค์มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ มีไม่มีไม่รู้ล่ะแต่ตายมี เมื่อตายมีแล้วโยมจะไปไหน ถ้าโยมบอกว่านรกสวรรค์ไม่มีเท่ากับทุกคนศูนย์หมดใช่ไหมการเกิดใหม่ไม่มีใช่ไหมโลกหน้าไม่มีโลกนี้ไม่มีใช่ไหมหรือมีแต่โลกนี้โลกหน้าไม่มีใช่ไหม เท่ากับว่าถ้าโลกหน้าไม่มีเนี่ย คนทำดีทำเลวไม่มีผลสิ เท่ากับกรรมไม่มีเพราะกรรมไม่ส่งผล คนนี้ทำเลวฆ่าสัตว์ตลอดชีวิตคนนี้ทำดีตลอดชีวิตก็ไม่ส่งผลเพราะปลายทางเหมือนกันคือจบศูนย์เหมือนกันง่ายดีเนาะ ปลายทางเท่ากัน โยมทำดีก็เท่ากันทำเลวก็เท่ากัน พระองค์บอกคนที่ไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีเนี่ย จิตจะน้อมไปในทางทำเลวคืออกุศลเต็มที่เลย เขาจะฆ่าใครก็ได้ขโมยของใครก็ได้ ทำอกุศลขนาดไหนก็ได้เพราะปลายทางเหมือนกัน จริงไหมล่ะปลายทางจบที่สุญญตาเหมือนกันล่ะ กรรมไม่ส่งผลโลกหน้าไม่มีตายแล้วจบกันศูนย์ ชีวิตนี้คือชีวิตเดียว